สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม มาแล้วเฮ้ย แล้วเสียงเท้าน้องออกไง สวัสดีครับ ไม่อยู่อย่างนั้นเหรอเพื่อน เขาบอกให้เราเล่นสไนว่ะท่านผู้ชมแล้วผมเอาปืนกลมาเล่นผมรู้สึกผิดนะเว้ยเนี่ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเท้าครับ แต่ตอนนี้คนเล่นปืนกลเยอะแล้วครับ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เปลี่ยนท่านผู้ชม โอเค ซ้ายมือผมเข้าครับ แต่ไหนๆเขาก็เล่น sniper อยู่อ่ะ โอ้ยเพื่อนเราอุตส่าห์ช่วยนายนะ คือช็อตเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ช่วยเขาอะครับท่านผู้ชม แต่เขาทรยศเราอะเฮ้ย โอ้ผมว่าผมไม่ชอบ M4 จริงๆนั่นแหละครับท่านผู้ชม เอ้าอะไรครับเนี่ย ยิงมามุมนี้ไหมครับเพื่อน โอ้โห จังหวะ ตอนผมเล็งเขาไม่ออกแฮะ ขวามือครับ ไม่โดนเลย เฮ้ย คมๆหน่อยไอ้โบ๊ท โอเค โกดังครับ ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ค่อยๆเล่นได้ครับ ปืนทองประจำการละ ให้ตายเถอะ เป้ากับกระสุนปืนนี่คนละทิศเลยนะครับน่ะ โอ้โห ผมโดน FN ยิงไปแค่นิดเดียวเองครับ เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง แคบมีครับท่านผู้ชม โอ้โห ผิดเป้าครับ ดีที่ยิงตรงอยู่ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับแม่สาวน้อย โอ้ ตายว่ะเฮ้ย เออ พอยิงตรงอย่างนี้แล้วผมรู้สึกชอบชิบเป่งเลยว่ะเฮ้ย นี่ ซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชม What?
เอางงงสิควาย
โอ้โหท่านผู้ชม เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นจังหวะที่ผมยิงป่ะแม่งโคตรห่วยแตกเลยครับผมกดยิงอ่ะไอ้บ้าเอ้ย ยังดีช็อตนี้ยังถือว่าดีอยู่ครับท่านผู้ชมที่ผมตัดได้
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down.
ผมถอยก็ได้ครับไม่ติดใจ สวยครับเพื่อน นั้นปาระเบิดติดอีกผม เช็คไม่เอ่ยผมต้องรอให้เพื่อนอ้อมเข้าให้ผมก่อนนะครับท่านผู้ชม อ้าว แล้วไม่ได้เช็คขวาสุดด้วยนะเมื่อตะกี้นี้ซวยชิบเป่งเลย ไม่เสียเลือดถือว่าคุ้มครับนาทีนี้
Fire in the hole! Man down.
ฝากดูกลางให้ผมทีครับสหาย 1 คิวมาก่อน 2 คิวตามมาครับ เฟิร์สหัวต่อไป รอเลยครับท่านผู้ชมมุมนี้
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
โอ้โหรีเฟกวัยรุ่นว่ะเฮ้ย โอ้ อ๋อหมดแล้วเหรอโอเคขอบคุณครับแม่งเอ้ยนี่ถ้าเกิดเพื่อนไม่แจ้งผมไม่รู้นะครับน่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ตัดได้สวยเลยเพื่อนเองเล่นฟาร์มาสได้เยี่ยมมากครับเพราะว่าเพื่อนเล่นฟาร์มาสนี่แหละท่านผู้ชมระยะใกล้ยังไงก็ได้เปรียบครับ โอ้โหแล้วเข้าผิดจังหวะไอ้โบ๊ทเปลี่ยนศูนย์ โอ้โห เอาเวรกรรม ผมยิงรอไว้ได้คิวเฉยเลยวะเฮ้ย
Fire in the hole!
โอ้โอขอโทษด้วยครับเพื่อน เยี่ยมครับสหาย ในเหล็กมีครับ ศัตรูเขาอยู่เกิดแล้วครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายผมขอคิว สวยงาม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ระเบียงมีเสียงเท้าครับ
Enemy down.
เอาดิเพื่อน คิดยังไงครับเนี่ยที่จะยิงทะลุควันกับผมเมื่อกี้ชุดขาวเขาวิ่งเข้ากลางเราไปแล้วอะครับหนึ่งคน โอ้โห แม่งเอ้ยโดนผมยิงปาดควันเข้าไปบอกผมโปเฉยเลยว่ะเฮ้ย ผมรอเข้าจังหวะที่มันนัวๆครับท่านผู้ชม
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหติด
Fire in the hole! Enemy down.
Double kill.
เอาดิครับ เอาดิครับ แล้วทีมผมอยู่ไหนหมดวะเฮ้ย รอแป๊บนึงครับเพื่อนเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยครับ โอ้โหสะดุ้งหมด
Fire in the hole!
2 คิวตามมา โอเค ครบ 25 คิวละ สวยแล้วอะดิ ไอ้ยา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาละครับสำหรับคลิปในครั้งนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ